ข้อที่ ห้าสิบสี่ ครับ N ปี สี่สิบหก ครับ ยังคงเป็นไฮเปอร์โบลาอยู่เช่นเดิม ก็อันนี้ครับ ขอเดี๋ยวขอเขียนฟอร์มไฮเปอร์โบลานิดนึงครับ คือเบื้องต้นเนี่ย เห็นเห็นชุดชุดตัวเลขที่อยู่หน้า y กำลังสองมันเป็นบวกครับ หน้า x กำลังสองเป็นลบ ก็เลยนึกถึงตัวนี้ แต่มันก็ไม่จำเป็นเสมอไปนะครับ มันไม่จำเป็นเสมอไปว่ามันจะเป็นแบบที่โจทย์ให้มา จนกระทั่งที่เราจัดรูปจัดฟอร์มมาเรียบร้อยแล้ว เราถึงจะรู้ครับว่าหน้าหน้า y กำลังสองมันเป็นบวกจริงหรือเปล่านะครับ หน้า y กำลังสองมันเป็นบวกจริงหรือเปล่า คือถ้าหน้าตาแบบนี้เนี่ย เป็นไฮเปอร์จุดศูนย์กลาง เอส เค แล้วก็เป็นไฮเปอร์แบบตั้ง ลองจัด เอาชุด y ที่มีตัวแปร y ไว้ด้วยกัน x มีลบใช่ไหมครับ ดึงลบออกไปก่อน แล้วก็ตรงนี้บวก สิบหก x ข้างในต้องเป็นลบ สิบหก x เพราะลบคูณลบมันต้องได้บวก ส่วนฝั่งขวาเราย้าย สี่สิบสี่ ไปฝั่งขวาก็จะเป็นลบ สี่สิบสี่ อันนี้ขอดึง สิบสอง ออก สิบสอง หก ดึง สี่ ออก เท่ากับลบ สี่สิบสี่ อืม จัดกำลังสองสมบูรณ์ สองไปหารหกได้สาม สองไปหารลบสี่ได้ลบสอง ลบสี่สิบสี่ เช่นเดิม กระจายกำลังสองสมบูรณ์เข้าไปชม หน้ากำลังสอง สอง หน้าหลัง หลังกำลังสอง มีลบสี่คูณอยู่ข้างนอกครับ ต้องเป็นลบสี่คูณกับสี่ คือลบสิบหก ซีกขวาลบสิบหกด้วย ตรงนี้ y กำลังสอง หน้ากำลังสอง สอง หน้าหลัง หลังกำลังสองคือเก้า มีบวกเก้าเข้าไปครับ แต่ข้างนอกมันมีสิบสองคูณด้วย ซีกนี้ก็ต้องเป็นเอาสิบสองคูณกับเก้า เก้า สอง สิบแปด บวกหนึ่งร้อยแปด อืม ได้มาแบบนี้ อ่า พอได้แบบนี้ครับ ซีกขวาเราก็รวมกันซะ อ่า เป็นแบบนี้นะ ฟลิป เท่ากับ หนึ่งร้อยแปด ลบสิบหก ลบสี่สิบสี่ เราได้ออกมาเป็น สี่สิบแปด แล้วก็เอา สี่สิบแปด หารตลอดครับ สิบสอง ไปตัด สี่สิบแปด สิบสอง สี่ สี่สิบแปด เอา สี่ ไปตัด สี่สิบแปด สี่ หนึ่ง เป็น สี่ สี่ สอง เป็น แปด ก็เป็น สิบสอง ขวามือเป็น หนึ่ง อ่ะ อันนี้ก็แสดงว่ามันเป็น มันเป็นตามฟอร์มที่เราเขียนไว้ ก็คือเป็นไฮเปอร์โบลาตั้งนั่นแหละครับ สรุปง่ายๆ แล้วก็ตัวนี้ ส่วนของชุดที่เป็นลบเนี่ยมันคือ b กำลังสอง ส่วนของชุดที่เป็นบวก a กำลังสอง อย่าลืมนะครับว่าในไฮเปอร์โบลาเนี่ยแกนสังยุตกับแกนตามขวางเนี่ยใครจะยาวกว่ากันก็ได้ แต่ถ้าเป็นวงรีแกนเอกจะยาวกว่าแกนโทเสมอ เพราะนี้จสก เอช เค อันนี้เป็นลบสองใช่ไหมครับ S ก็จะเป็นสอง อันนี้บวกสาม K ก็จะเป็นลบสาม ตอนนี้ครูยังไม่ดูไม่ได้ดูไม่ได้ดูคำถามไม่ได้ดูอะไรเลยนะ คือเวลาเราเจอโจทย์พวกภาคตัดกรวยเนี่ย คือเราเห็นสมการมาเราจัดก่อนเลยครับ แล้วก็ค่อยไปสแกนดูที่คำถาม อ่ะที่โจทย์บอกมาครับ จุดโฟกัสคือ เอฟ หนึ่ง และ เอฟ สอง ครูก็จะไปวาดละ รู้ว่าเป็นรู้ว่าเป็นไฮเปอร์ตั้ง เดี๋ยวครูขอ move ตรงนี้ไปด้านนี้ได้ไหมเนี่ย คือไม่อยากให้มันลงไปต่ำมาก เดี๋ยวจะเอาอะไรพี่ ผมจะขยับ อืม พี่ก็ไม่ยอมขยับตามกันเลย ไม่ยอมช่วยทำมาหากินเลยเนี่ย เออ ปากกาเนี่ย อ่ะ โอเค ชึบ ขอ move อ่ะ ครูเอามาขึ้นมาตรงนี้แล้วกัน มันเหมือนกับจะต้องใช้พื้นที่เยอะนิดนึงครับ โอเค ไฮเปอร์ตั้ง จุดศูนย์กลางอยู่ที่สองลบสาม ครูก็ลากแกนตามขวางไว้รอเลย จุดศูนย์กลางอยู่ที่สองลบสาม แถวนี้ สองลบสาม อืม A กำลังสองได้สี่ A กำลังสองได้สี่ A คือสอง B กำลังสองได้สิบสอง อ่า B ก็คือรูทสิบสอง เนื่องจากว่าเขาสนใจจุดโฟกัสของไฮเปอร์โบลาครับ เราก็จะต้องไปหาตัว C ในไฮเปอร์ C กำลังสองคือเอา A กำลังสองบวก B กำลังสอง C บวกสิบสองมาเป็นสิบหก C กำลังสองคือสิบหก C เรามาเป็นสี่ C มาเป็นสี่ จุดศูนย์กลางรู้แล้ว จุดศูนย์กลางมันจะไปอยู่ที่ <coughs> สองลบสาม จะเห็นว่าค่า A เป็นสอง นี่ มันจะอยู่แถวนี้ A เป็นสอง แล้วเราก็จัดฮะ เป็นไฮเปอร์โบลาแบบตั้ง อืม เป็นไฮเปอร์โบลาแบบตั้ง ขอใช้เป็นสี สีนี้แล้วกันครับ รู้สึกว่ามันแจ๊ดดี อ่ะโอเค อันนี้คือจุดยอดนะ มา สวยไหม โอ้โห น้ำหนักเหมือนชั่งมาเมื่อเช้าครับ สวยเหลือเกิน เอาพี่พี่ไป วางสิ หมุน อ่า ร้อยแปดสิบปั๊บ มาเลย นี่ เราก็จะได้ไฮเปอร์โบลารูปนี้ออกมา คราวนี้เราก็จะไปใส่ เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สอง อ่า ครูสมมุติว่าตรงนี้เป็น เอฟ หนึ่ง แล้วกัน ตรงนี้เป็น เอฟ สอง ถ้าเราจะหา เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เราก็จะต้องหาความยาว C ซึ่งความยาว C คือแค่ตรงนี้ อันนี้ก็คือ C เช่นกันถึงตรงนี้ C เป็นเท่าไหร่ครับ C เป็นสี่ ได้มาเมื่อสักครู่ พอ C เป็นสี่ โฟกัสตรงนี้ครับ x จะเท่าเดิม แต่ว่าขยับลงมาสี่หน่วย จากลบสามขยับลงมาสี่หน่วยก็จะเป็นลบเจ็ด จากลบสามขยับขึ้นไปสี่หน่วยก็จะเป็นหนึ่ง เพราะว่าหนึ่งถึงลบสามมันจะยาวสี่หน่วย นี่ได้มาแล้วครับ หลังหลังจากนั้นหลังจากนั้น หลังจากนั้นโจทย์บอกอะไรต่อครับ E เป็นวงรี E เป็นวงรีและมีจุดศูนย์กลางร่วมกับ S E เป็นวงรีและมีจุดศูนย์กลางร่วมกับ S แสดงว่าจุดศูนย์กลางของวงรีครับมันก็คือตำแหน่งเดียวกันกับจุดศูนย์กลางของไฮเปอร์โบลา มี เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เป็นจุดยอดโอ้สวยงามครับ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เป็นจุดยอด แล้วก็ วงรีรูปนี้มันสัมผัสแกน y ขอวาดวงรีออกมาสีสวยครับให้หนำใจ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ อ่านี่มาแบบนี้ครับทุกคน เพราะโจทย์เขาบอกว่ามันสัมผัสแกน y สัมผัสแกน y ก็คือณตำแหน่งตรงนี้ครับเวลาที่มันสัมผัสแกน y เนี่ยมันจะมาสัมผัสตรงระยะจุดศูนย์กลางพอดีเลยนี่ มันจะมาสัมผัสระยะตรงนี้ซึ่ง ระยะตรงนี้เราก็สามารถที่จะไปหาค่าอะไรนะไปหาค่าตัว b ได้ ตัว b ของวงรี ตรงนี้มันก็คือจะกลายเป็นตัว a ของวงรี สีแดงตรงนี้ครับคือ a ของวงรี ซึ่ง a ของวงรีคืออะไรครับ a ของวงรีตัวนี้มันก็คือ c ของ hyper c ก็คือสี่ เคลียร์นะ b ครับสัมผัสตรงนี้ก็นี่ไงครับณตำแหน่งตรงนี้ x เป็นสอง ตรงนี้สัมผัสแกน y แสดงว่าตรงนี้มันก็จะยาวสอง ยาวสอง ก็จบครับ หน้าตาวงรีตั้งก็จะเป็นแบบนี้ y ลบ k กำลังสอง <coughs> ส่วน b กำลังสอง อ่า <coughs> ต้องเขียนอย่างนี้เขียนผิด ฟอร์มมันต้องออกมาเป็น x ลบ s ทั้งหมดกำลังสองถ้าเป็นวงรีตั้งครับ ตรงนี้มันจะหารด้วย b กำลังสอง ตรงนี้จะหารด้วย a กำลังสองก็ได้หนึ่ง แล้วเราก็แทนค่า S ก็คือสองก็เป็นลบสอง B คือสองอันนี้ก็จะเป็นสองกำลังสองอืมเดี๋ยวนะโอเคโอเคเขาถามอะไรครับถ้า E ตัดแกน x อ๋อโอเคต้องไปหาจุดตัดแกน x ของวงรีอีก k ก็คือลบสามลบลบก็เป็นบวก a ก็คือสี่กำลังสองเท่ากับหนึ่งอันนี้ก็คือวงรีคือ e แล้วก็โจทย์บอกว่า e ตัดแกน x ตัดแกน x เราก็คือแทน y ด้วยศูนย์ตัดแกน x แทน y ด้วยศูนย์ก็จะออกมาเป็น x ลบสองทั้งหมดยกกำลังสองส่วนสี่พอแทน y ด้วยศูนย์ ศูนย์บวกสามก็ได้สาม สามกำลังสองคือเก้า สี่กำลังสองคือสิบหกย้ายย้ายเก้าส่วนสิบหกไปซีกขวาได้เป็นหนึ่งลบเก้าส่วนสิบหกจัดมาต่อ x ลบสองกำลังสองครับส่วนสี่ไปเท่ากับอันนี้ก็เป็นสิบหกลบเก้า สิบหกลบเก้าคือเจ็ดไหมกูกลัวครับจริงๆไม่อยากเอ่อไม่อยากให้ผิดเลยเพราะว่าคือถ้ามันผิดขึ้นมาครูต้องมานั่งอัดใหม่เลยนะครับทุกคนไม่ใช่ผิดแล้วครูจะไอ้นี่ตรงนี้นะครับไม่ได้เลยครับอันนี้สำคัญมากๆเจ็ดส่วนสิบหกเอาสี่ตัดได้ทั้งสองฝั่งสี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่งแล้วก็สี่โอเคสมการจะเหลือแค่ x ลบสองทั้งหมดกำลังสองเท่ากับเจ็ดส่วนสี่หรือสรุปง่ายๆครับ x ลบสองก็จะมีสองค่าเป็นรูทเจ็ดส่วนสองเพราะว่าเราใส่รูทใช่ไหมครับก็จะเป็นรูทเจ็ดส่วนสี่รูทอ่าเจ็ดถอดไม่ได้ก็ใส่ไว้สี่ถอดได้สองอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นลบรูทเจ็ดส่วนสองอ่ะก็สรุปได้ x ก็จะได้ออกมาเป็นเพราะฉะนั้น x รูทเจ็ดส่วนสองอันนี้ลบสองย้ายไปด้านขวาก็บวกสองกับอีกตัวหนึ่งคือย้ายสองไปอีกก็เป็นสองลบรูทเจ็ดส่วนสองอันนี้คือค่า x เขาถามเราว่า <coughs> ตัดแกน x ที่จุด A และ B ครับตัดแกน x ที่จุด A และ B อ่าคราวนี้การที่โจทย์บอกว่ามันตัดแกน x ที่จุด A และก็จุด B อย่างเงี้ยครับถ้าเกิดครูวาดวาดเป็นเส้นตรงขึ้นมาแล้วกันก็คือเนี่ยครับมันจะไปตัดที่จุด A อย่างเงี้ยจุด B อย่างเงี้ยจุด A มันอยู่ทางด้านซ้ายก็จะน้อยหน่อยก็คืออย่างนี้อืมสองลบอืมรูทเจ็ดส่วนสองส่วนตรงนี้ครับเป็นรูทเจ็ดส่วนสองบวกสองระยะห่างเราก็เอาสองส่วนมารวมกันเอ้ยโทษทีครับ <coughs> เอามาลบกันก็คือตัวมากตรงนี้เราก็จะเอาไปลบตัวน้อย เพราะฉะนั้นระยะ เอ บี ครับที่โจทย์ต้องการเนี่ยก็เอารูทเจ็ดส่วนสองบวกสองเนี่ยไปลบ สองลบรูทเจ็ดส่วนสอง เป็นรูทเจ็ดส่วนสอง บวกสอง ลบสองแล้วก็ไปบวกกับรูทเจ็ดส่วนสอง สองกับลบสองตัด เป็นสองรูทเจ็ดส่วนสอง สองกับสองตัด คำตอบเราก็คือรูทเจ็ดนะ ก็ ต้องจำใจตอบอะครับเอาจริงๆมันไม่มีตัวเลขอื่นที่น่าจะตอบได้สวยกว่านี้แล้วก็เลยตัดสินใจตอบเลยครับไม่ต้องลังเล ตอบช้อยข้อสองครับ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งข้อ ไปกันต่อเลยครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเสียเวลา จัดต่อครับข้อต่อไป